สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทำต้มยำหมูสับไข่ตาหวานนะครับอร่อยแซ่บจนตาเยิ้มเลยครับขั้นตอนแรกเรามาทำไข่ตาหวานกันเลยครับแอดจะใส่เกลือ1ช้อนชาใส่ไข่เป็ดลงไปวางในหม้อเตรียมต้มกันเลยครับ แอดจะนำถ้วยวางไว้ตรงกลางหม้อด้วยนะครับเวลาต้มไข่ไข่จะได้ไม่กลิ้งนะครับเวลาต้มไข่นะครับให้ใส่น้ำแค่ครึ่งหนึ่งของไข่นะครับและอย่าลืมใส่น้ำในถ้วยด้วยนะครับเพื่อป้องกันถ้วยแตกนะครับแอดจะปิดฝาต้มไข่ไว้10นาทีนะครับ เมื่อครบ10นาทีแล้วเรามาดูไข่ของเรากันเลยครับ นำไข่ของเราออกมาน็อกกับน้ำเย็นกันเลยครับ เมื่อไข่ของเราคลายความร้อนแล้วเรามาปอกเปลือกไข่กันต่อเลยครับ เสร็จแล้วครับไข่ตาหวานของเราเยิ้มหน้าตาน่าทานมากๆเลยครับเพื่อนๆเราไปทำต้มยำกันต่อเลยครับแอนจะใช้เป็นน้ำเปล่า500 ml เมื่อต้มน้ำเดือดแล้วใส่หมูสับ250 กรัม ลวกหมูสับให้สุกตามต้องการได้เลยนะครับ เมื่อหมูสับสุกแล้วตักฟองออกให้หมดกันเลยครับ เรามาปรุงรสชาติกันต่อเลยครับแอนจะใช้เป็นพริกเผา1ช้อนโต๊ะ พริกป่น1ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส1ช้อนชา น้ำตาลมะพร้าว1ช้อนโต๊ะ น้ำปลา3ช้อนโต๊ะคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับรสชาติสามารถปรุงแต่งเพิ่มเติมตามต้องการได้เลยนะครับ ถั่วลิสงบด2ช้อนโต๊ะ มะนาว2ลูกหากเพื่อนๆชอบทานเปรี้ยวสามารถเพิ่มเติมมะนาวได้เลยนะครับ หอมผักชีซอยโรยหน้าเพิ่มความหอมตามต้องการได้เลยนะครับคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วครับต้มยำหมูสับของเราแซ่บสุดๆเลยครับ นำน้ำต้มยำหมูสับของเรามาราดบนไข่ตาหวานของเรากันเลยครับ เสร็จแล้วครับต้มยำหมูสับไข่ตาหวานของเราพร้อมเสิร์ฟใส่จานให้เพื่อนๆได้ทานกันแล้วครับ มาหม่ำต้มยำหมูสับไข่ตาหวานของเราด้วยกันครับเพื่อนๆหม่ำกันครับ